อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือชาล้นถ้วย ของท่านววชิระเมธี ตอนที่สิบ ความงามของความว่าง ความว่างแตกต่างจากความมี ความว่างคือภาวะปลอดโปร่ง ไร้ตัวตน เป็นสุญญากาศ ความมีคือภาวะอัดแน่น เต็ม ไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับบรรจุอะไรอีก แม้ความว่างและความมีจะแตกต่างกัน แต่ก็อาศัยกันและกันอย่างชนิดแยกไม่ออก เพราะหากปราศจากความว่างก็เกิดความมีไม่ได้ หรือความมีจะดำรงอยู่โดยปราศจากความว่างก็ไม่ได้ แก้วที่บรรจุน้ำได้ก็เพราะข้างในนั้นว่างเปล่า ถนนที่มีรถวิ่งได้ก็เพราะพื้นผิวถนนนั้นว่างเปล่า โบสถ์วิหาร อาคารบ้านเรือน ที่มีคนอาศัยอยู่ได้ก็เพราะมีห้องโถงอันว่างเปล่า สายพิณที่ก่อเกิดเสียงไพเราะก็เพราะมีช่องว่างระหว่างเส้นสาย ในอากาศมีความว่าง นก ผีเสื้อ แมลง รวมทั้งอากาศยาน จึงโบยบินอย่างเสรี ความว่างจึงนับว่ามีคุณต่อความมีอย่างสูงยิ่ง และความมีก็ทำให้คุณค่าของความว่างนั้นถูกขับเน้นให้โดดเด่นขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ มหากวีคาริลยิบรานเคยนิพนธ์ไว้ว่า เสาของโบสถ์วิหารนั้นไม่ได้อยู่ชิดกัน แต่เพราะการอยู่ห่างกันนั่นเอง จึงสามารถรองรับตัวโบสถ์วิหารเอาไว้ได้ และสายพิณนั้นก็แยกกันอยู่ ทว่าเพราะแยกกันอยู่นั่นเอง จึงก่อเกิดสำเนียงอันไพเราะเสนาะซึ้งต่อโสตสัมผัส คนสองคนที่อยู่ชิดติดกันเกินไป จนหาพื้นที่ว่างระหว่างความสัมพันธ์ไม่พบ ก็จะก่อให้เกิดความอึดอัดทุรนทุราย คนรักที่รักกันมากเกินไป จนรักนั้นกลายเป็นความยึดติด ครอบครองอย่างคลั่งไคล้ไหลหลง ก็ย่อมทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกสูญเสียอิสรภาพ หรือบางทีรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงสิ่งของอย่างหนึ่งในครอบครองของอีกฝ่าย คู่รักที่อยู่ห่างเหินกันเกินไป จนไม่อาจเชื่อมต่อถึงกันและกันได้เลย ก็ก่อให้เกิดภาวะเริดร้างห่างเหิน และความสัมพันธ์อาจเจือจางลงจนกลายเป็นความชินชา และเลิกร้างจากกันไปอย่างไม่ไยดี ในการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนรักจำเป็นต้องมีดุลยภาพที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความว่างระหว่างความสัมพันธ์ เพราะหากไม่เว้นช่องว่างเอาไว้เสียเลย ภาวะเผด็จการหัวใจ เผด็จการทางความรู้สึก เผด็จการเหนือชีวิตและทรัพย์สินก็จะเกิดขึ้นได้ มนุษย์นั้นมีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่ง คือต้องการความเป็นตัวของตัวเอง ต้องการอิสรภาพ ต้องการความเบาสบายของจิตใจ และต้องการความเชื่อมั่น ว่าตัวตนของตนยังคงเป็นไทยอยู่เต็มเปี่ยม เมื่อใดก็ตามที่ระบบความสัมพันธ์ก่อให้เกิดความอึดอัดหนักแน่นดังแผ่นผา และปวดปราเหมือนหายใจอยู่ใต้น้ำ เมื่อนั้นเองที่รอยร้าวแห่งความสัมพันธ์จะเริ่มเผยตัวตนของมันออกมา และหากเรารู้ไม่ทัน จากรอยร้าวอาจถูกขยายกลายเป็นรอยปริแยก และแตกเป็นเสี่ยงๆได้ในที่สุด ความว่างเป็นธรรมะชั้นสูงที่เรียกกันว่าสุญญตา แต่เมื่อนำมาปรับใช้กับชีวิตคู่ก็มีประโยชน์อย่างมหาศาล เพราะจากการที่คนสองคนเรียนรู้ที่จะเปิดพื้นที่ว่างให้แก่กันและกันบ้างนั่นเอง ย่อมจะก่อให้เกิดความรู้สึกเชื่อมั่นในกันและกัน เพิ่มขึ้นมาอย่างวิเศษ อย่าลืมว่ารูปแบบหนึ่งของความรักก็คือการเคารพต่อศักดิ์ศรีของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยความบริสุทธิ์ใจ การที่คนรักกันต่างยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งมีอาณาจักรส่วนตัว บนวิถีแห่งความสัมพันธ์ของคนสองคนบ้างนั้น จึงเป็นรูปธรรมอย่างหนึ่งของการแสดงความเคารพต่อศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของเขาอย่างละมุนละไม มนุษย์เรานั้นเมื่อได้รับการเคารพ เมื่อได้รับการให้คุณค่าก็ย่อมจะประทับใจ ความประทับใจนั้นจะงอกงามเป็นความรักที่มาพร้อมกับความปลอดโปร่งหัวใจ และความแช่มชื่นเบิกบานว่าตัวเองเลือกคนไม่ผิด ความรักที่มีส่วนผสมของความปิติเบิกบาน เพราะตระหนักรู้ว่าในความรักตนยังมีอิสรภาพพอสมควร มีโอกาสที่จะกลายเป็นรักแท้ที่หนักแน่นดังแผ่นผา มากกว่าความรักที่มุ่งแต่จะครอบครองอยู่เพียงฝ่ายเดียว ซึ่งรังแต่จะนำไปสู่ความพยายามขัดขืนและดิ้นรนหาทางสลัดออกจากความสัมพันธ์ ความว่างระหว่างคนสองคนจึงมีความจำเป็นไม่น้อยไปกว่าการที่คนสองคนมีกันและกัน ในความมีหากปราศจากความว่างก็จะมีความห่างเหินรออยู่ตรงปลายทาง แต่หากในความมีมีความว่างเป็นส่วนผสม กลับจะมีความมั่นคงเป็นกำไร คู่รักที่รู้จักบริหารความว่างและความมีอย่างลงตัว คือคู่รักที่มีโอกาสกลายเป็นคู่แท้ของกันและกันตลอดไป หินก้อนหนึ่งมีความภาคภูมิใจว่าตัวเองมีความหนักแน่นเป็นแก่นสารอยู่ภายใน มันรักษาความภูมิใจนี้ไว้เพียงก้อนเดียวเงียบๆไม่ได้ จึงเที่ยวคุยโวโอ้อวดคุณสมบัติของตัวเองโดยไม่กลัวต่อสิ่งใด เจ้าหินกล่าวว่า ในบรรดาสิ่งที่มีความแข็งจะมีสิ่งใดแข็งยิ่งไปกว่าหินอย่างข้า ในบรรดาสิ่งที่มีแก่นสารเป็นกลุ่มก้อนจะมีสิ่งใดที่โดดเด่นยิ่งไปกว่าข้า พระราชวังของพระราชาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่นั้น หากไม่มีหินอย่างพวกข้าแล้วจะก่อเกิดขึ้นมาในโลกนี้ได้อย่างไร เจ้าหินก้อนนั้นพบใครก็ประกาศศักดานุภาพของตนไปทั่ว จนผองเพื่อนของมันเองรวมทั้งสิงสาราสัตว์ทั้งหลาย ต่างก็รู้สึกหมั่นไส้กับอาการหลงตัวเองของมันมาก อยู่มาวันหนึ่งเจ้าหินก้อนนั้นได้เจอกับระฆังเงิน ซึ่งข้างในกลวงโบวางอยู่เหนือก้อนหินใหญ่อีกก้อนหนึ่ง มันจึงออกปากดูถูกระฆังเงินต่อหน้าต่อตา เจ้านะเหรอคือระฆังเงิน ตัวตนของเจ้ามีนิดเดียว ข้างในลึกก็กลวงโบ ถูกตีไม่กี่ครั้งก็คงร้าว สู้หินแกร่งอย่างข้าก็ไม่ได้ ขณะที่เจ้าหินกำลังแสดงท่วงท่ายะโสเต็มที่อยู่นั่นเอง พระกลุ่มหนึ่งก็เดินมายกระฆังขึ้นแขวนบนหอระฆัง ซึ่งปลูกสร้างด้วยหินอ่อนสง่างามทั้งหลัง เจ้าระฆังเงินยิ้มอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน ส่วนเจ้าหินก้อนนั้นก็ได้แต่มองพลางนึกอยู่ในใจว่า เชอะก็แค่ระฆัง ถูกตีไม่กี่ครั้งก็พังละว่า นึกได้เพียงแค่นั้น พลันก็มีเหล็กท่อนหนึ่งฟาดเปรี้ยงลงตรงใจกลางของหินก้อนนั้น จนแหลกสลายแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ ใครคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของท่อนเหล็กหนักหลายกิโลกรัมนั้น กล่าวขึ้นว่า เอาพ่อเณรน้อยทั้งหลายช่วยกันเก็บเศษหินพวกนี้ไปถมถนนตรงโน้นให้ที รถใหญ่ๆวิ่งผ่านมาจะได้ไม่ติดลม เจ้าหินจอมอหังการซึ่งบัดนี้มองเห็นตัวเองแตกเป็นเสี่ยงๆไม่มีชิ้นดี ซ้ำยังถูกเขาขนมาถมถนนเพื่อรองรับการวิ่งผ่านของรถบรรทุกน้ำหนักหลายสิบตันชั่วนาตาปี น้ำตาไหลอาบแก้ม มันทอดตามองไปยังระฆังเงินซึ่งข้างในว่างเปล่า แต่ลอยเด่นอยู่บนหอสูงอย่างสง่างาม แล้วก็ได้แต่พึมพำอยู่ในใจเบาๆ เพราะข้างในนั้นว่างเปล่า เสียงของระฆังจึงดังกังวานยามถูกตี และคนเขาจึงแขวนระฆังไว้บนหอสูง ส่วนข้าเพราะข้างในแกร่งเป็นก้อน จึงต้องถูกเขาทุบมาทำถนน หากเลือกได้เขาให้ข้าได้เกิดเป็นระฆังกับเขาบ้างเถอะ คำอธิษฐานของหินก้อนนั้นคงไม่มีทางสำเร็จผลอีกแล้ว เพราะทุกวันเมื่อรถวิ่งผ่านถนนเส้นนั้น มันก็ยิ่งถูกฝังลึกลงไปในผิวดินมากขึ้นเรื่อยๆ มากเสียจนกระทั่งวันหนึ่ง อาจไม่มีใครรู้จักเลยก็ได้ว่า ใต้ผิวถนนนั้นมีหินบางก้อนที่เคยลำพองตนถูกฝังอยู่มานานแสนนาน กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์